มาครับ เอามาเก็บระโงกกัน เราไปแต่เหยียบซุ่มสี่ซุ่มห้าได้แถวนี้ อ่ะ เอาอันนี้ตั้งไว้นี่เด้อ ดอกแรก ดอกแรก นี่ครับ อุ้ย ระโงกดอกงามๆ เพื่อนๆ นี่ โชว์ไกลๆ เลยนี่ สปอร์เต็มเลยครับ อ่ะ เก็บไว้ นี่ครับ ดอกนี่ โอ้โห ปาด เพื่อนๆ เบิ่งดอกนี้ดูครับ โอ้โห โอ้ล่ะ ดอกใหญ่เลย เบิ่งครับ โอ้ย พูดอะ กับหน้าคน <laughs> เอา ใส่ไว้เฮา ครับ บ่ไปฮับแม่บ้านมื้อนี้มันสิค่ำครับ เพราะว่าสิพากันไป สิพากันไปซื้อของเลยบ่ไปฮับเพิ่น ดอกนี้มันบ่ได้หักนะครับ มันงอ เพราะว่ามันล้มครับ มันเลยงอจังซี่เลย <laughs> งามงาม อู้ มา นี่ จังซี่ก็มีครับ อึ๊บ โอ้ ดอกน้อยกำลัง ดอกน้อยๆ กำลังลาย ใต้พุ่มนี่ดอกน้อยก็มีนะครับ พุ้นอะ ไข่ขาวๆ ก็มีอยู่ ปกไว้ก่อน มื้อหน้าค่อยมาเอามัน อึ๊บ พุ่มนี้จะเอาไปหมดเลย เพื่อนๆ เดี๋ยว ซุมเป็นดอกจูมกับไข่อยู่ผมจะเอาไว้ก่อน ซุมเป็นดอกจูมกับไข่นี่ผมจะเอาไว้ก่อนเด้อ เบิ่งเพื่อนๆ พุ้น งามงาม นี่ครับ งามคือหยัง กล้องก็ได้ นี่ครับ ดอกกำลังสวยๆ งามๆ เลยครับ โอ้ย คักปานหยังครับ เพื่อนๆ เบิ่ง แค่พุ่มเดียวเด้นี่ เดี๋ยวผมพาไปเอาอีกพุ่มหนึ่งครับ